สวัสดีครับ เรื่องไวยากรณ์เวลาในภาษาเกาหลีนี่หลายคนน่าจะเคยปวดหัวกันมาบ้างใช่ไหมครับ คือมันดูเหมือนจะซับซ้อนนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีหลักการง่าย ๆ ซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกไวยากรณ์ที่เกี่ยวกับเวลาให้เคลียร์กันไปเลยแบบหมดเปลือก รับรองว่าพอจบแล้วจะใช้พูดเรื่องเวลาได้เป๊ะขึ้นเยอะแน่นอนครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันด้วย สอง ประโยคนี้เลย ลองดูนะครับ ฟังเผินๆ เหมือนจะแปลเหมือนกันเป๊ะเลยใช่ไหมครับ ว่านอนหลังจากกลับถึงบ้าน แต่เชื่อไหมครับว่า feeling ที่ได้เนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะ ประโยคแรกมันจะเหมือนแค่เล่าให้ฟังเฉยๆว่า อ๋อ กลับบ้านมาแล้วก็ได้นอน แต่อีกประโยคนี้สิครับ อารมณ์มันเหมือนแบบกลับถึงบ้านปุ๊บ สลบคาที่เลย เห็นไหมครับว่ารายละเอียดเล็กๆ น้อยๆแบบนี้แหละ ที่ทำให้ภาษาเกาหลีมีเสน่ห์มาก คำถามก็คือ แล้วไอ้ความต่างที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ล่ะครับ การที่เราเลือกใช้คำได้ถูกเนี่ยมันจะทำให้เราสื่อสารได้ตรงใจมากขึ้นเยอะเลยนะครับ ในบทเรียนนี้เราจะมาไขข้อข้องใจนี้กัน แล้วก็จะทำความเข้าใจไวยากรณ์เรื่องเวลาทั้งหมดไปพร้อมๆ กันเลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกกันเลย กลุ่มนี้เนี่ยเป็นเหมือนพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลยครับสำหรับการบอกว่าอะไรเกิดก่อน เกิดหลัง หรือว่าเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหน เรียกได้ว่าเป็นเครื่องมือชิ้นแรกเลย ที่จะช่วยให้เราเล่าเรื่องได้เป็นเรื่องเป็นราวตามลำดับเวลาครับ ตัวแรกนะครับคือ 기 전에 แปลตรงตัวเลยครับว่า ก่อนที่จะใช้เพื่อบอกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่อีกอย่างหนึ่งจะเกิดขึ้น ข้อดีของมันเลยก็คือ ใช้ง่ายสุดๆครับ แค่ตัด 다 ท้ายคำกริยา แล้วก็เอา 기 전에 ไปต่อท้ายได้เลย ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องตัวสะกดอะไรให้วุ่นวายเลยครับ ง่ายมาก ๆ อย่างในประโยคตัวอย่างนี้นะครับ 밥을 먹기 전에 손을 씻으세요 ก็จะเห็นภาพชัดเลยว่า การล้างมือ 손을 씻으세요 ต้องเกิดขึ้นก่อนการกินข้าว 밥을 먹기 เป็นการเรียงลำดับเหตุการณ์แบบตรงไปตรงมามากๆครับ เหมือนที่ผู้ใหญ่สอนเราตอนเด็กๆเลย ต่อมาเป็นเหมือนคู่แฝดคนละฝั่งกันเลยครับ 은 후에 แปลว่า หลังจากที่ ใช้บอกการกระทำที่เกิดขึ้นตามมาทีหลัง ตัวนี้จะมีกฎให้จำเพิ่มนิดนึงนะครับ นิดเดียวจริงๆ คือถ้าคำกริยา มีตัวสะกด จะใช้ 은 후에 แต่ถ้าไม่มีตัวสะกด ก็จะใช้ 는 후에 ครับ ไม่ยากใช่ไหมล่ะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ 수업이 끝난 후에 친구를 만났어요 ไทม์ไลน์ของประโยคนี้ก็คือ เรียนจบก่อน 수업이 끝나다 หลังจากนั้นจึงค่อยไปเจอเพื่อน 친구를 만났어요 ซึ่งเอ่อระหว่างเรียนจบกับเจอเพื่อนเนี่ย อาจจะเว้นช่วงไปซื้อของไปทำธุระก่อนก็ได้นะ ไม่ได้แปลว่าจะต้องเกิดขึ้นติดกันเป๊ะๆครับ คราวนี้มาดูเรื่องความถี่กันบ้าง กับคำว่า 마다 ซึ่งแปลว่า ทุกๆ เหมือนกับคำว่า every ในภาษาอังกฤษเป๊ะเลยครับ วิธีใช้ก็ โอ้โห ง่ายมากๆครับ แค่นำไปแปะไว้หลังคำนามที่เกี่ยวกับเวลา ก็เป็นอันเรียบร้อยเลย ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดที่สุดก็น่าจะเป็นประโยคนี้เลยครับ 이 버스는 십 분마다 와요 หมายความว่ารถบัสคันนี้จะมาเป็นประจำ สม่ำเสมอในทุกๆ สิบ นาที เป็นการบอกความถี่ที่เกิดขึ้นซ้ำๆ เหมือนกับเข็มนาฬิกาเลยครับ ไวยากรณ์ตัวสุดท้ายในกลุ่มเบสิกนะครับ ก็คือ 을 때 ตัวนี้เราจะใช้เจาะจงไปเลยว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนไหนหรือเมื่อไหร่ ซึ่งตัวนี้ก็มีกฎเรื่องตัวสะกดเหมือนกับอึนฮเวเลยครับ ถ้ามีตัวสะกดใช้을 때 ถ้าไม่มีก็ใช้를 때ครับ ประโยคนี้ใช้ได้ดีมากเลยครับ 시간이 있을 때 저를 좀 도와주세요 มันเหมือนการบอกเงื่อนไขของเวลาเลยว่า เออ มาช่วยหน่อยนะ แต่ขอเป็นตอนที่มีเวลาว่างเท่านั้น ไม่ใช่ตอนไหนก็ได้ เป็นการเจาะจงช่วงเวลาของการกระทำให้ชัดเจนขึ้นนั่นเองครับ เอาล่ะครับ พอเราแม่นเรื่องพื้นฐานกันแล้ว ก็ถึงเวลา up level กันแล้วครับ ในส่วนนี้เราจะมาดูไวยากรณ์ที่มันเพิ่มความซับซ้อน และรายละเอียดเกี่ยวกับความต่อเนื่องและระยะเวลา ซึ่งจะทำให้การเล่าเรื่องของเรามีความลึกซึ้ง และเป็นธรรมชาติมากขึ้นเหมือนเจ้าของภาษาเลยครับ ตัวแรกของกลุ่มนี้ก็คือ 은지ครับ ตัวนี้เราจะใช้บอกว่า เอ๊ะ มันนานแค่ไหนแล้วนะ นับตั้งแต่ที่เรื่องนั้นมันเริ่มขึ้น โครงสร้างของมันก็คือกริยาตามด้วยอึนจี แล้วตามด้วยระยะเวลา เป็นไวยากรณ์ที่ใช้บ่อยมากๆในการเล่าเรื่องเลยครับ อย่างประโยคนี้ครับ 한국에 온 지 일 년이 됐어요 หมายความว่าจุดเริ่มต้นคือการมาเกาหลี ซึ่งเกิดขึ้นในอดีต แล้วก็นับจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งปีแล้ว เป็นการเชื่อมโยงอดีตเข้ากับปัจจุบันได้อย่างสวยงามเลยครับ และนี่ก็คือคำตอบของคำถามแรกที่เราสงสัยกันครับ จามาจาใช้เน้นความรวดเร็วและความต่อเนื่องแบบทันทีทันใด คือแบบเหตุการณ์แรกจบปุ๊บ เหตุการณ์ที่สองเกิดต่อทันทีเลย ไม่มีช่องว่าง ไม่มีเวลาให้หายใจเลยครับ เหมือนสายฟ้าฟาดเลย และข่าวดีก็คือ ตัวนี้ก็ใช้ง่ายเหมือนกัน แค่ตัดดาแล้วเติมได้เลยครับ กลับมาที่ประโยคต้นเรื่องของเรานะครับ 집에 도착하자마자 잤어요 ตอนนี้เราเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วว่า มันหมายถึงการกระทำที่ต่อเนื่องกันแบบทันที คือวินาทีที่เท้าแตะพื้นบ้านก็ล้มตัวลงนอนเลย ไม่ได้แวะไปดื่มน้ำหรือเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เป็นการเน้นย้ำความเหนื่อยและความรวดเร็วของเหตุการณ์ได้ดีสุดๆเลยครับ มาถึงไวยากรณ์สำหรับสาย multitask กันบ้างครับ 으면서 ใช้เมื่อคนคนเดียวกันทำสองสิ่งในเวลาเดียวกัน แปลว่า ในขณะที่ หรือไปพร้อมๆกัน มีกฎเรื่องตัวสะกดเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ต้องจำให้ดีเลย ประโยคคลาสสิกเลยครับ 음악을 들으면서 공부해요 หมายถึงคนคนเดียวทำสองอย่างพร้อมกันคือ เรียนหนังสือและฟังเพลงในช่วงเวลาเดียวกัน จุดสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ ย้ำอีกทีคือประธานของทั้งสองการกระทำต้องเป็นคนเดียวกันเท่านั้นครับ ตอนนี้เราเรียนรู้ไวยากรณ์ไปครบทั้ง เจ็ด ตัวแล้วนะครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมแล้วก็เข้าใจความแตกต่างอย่างชัดเจนที่สุด เราลองมาดูตารางเปรียบเทียบกันเลยดีกว่าครับ สไลด์นี้จะสรุปทุกอย่างไว้ในที่เดียว เป็นเหมือนคัมภีร์สรุปของเราเลย อ่ะ ลองดูตารางนี้นะครับ จะเห็นเลยว่าแต่ละตัวมันมีหน้าที่ของมันชัดเจนเลย อย่าง 기전에ก็คือก่อน ส่วน 은 후에ก็คือหลังจากทีนี้จุดที่ต้องไฮไลท์เลยก็คือความต่างระหว่าง 은 후에กับ 자마자ครับ 은 후에คือหลังจากที่ทำเสร็จแล้วอาจจะมีช่วงเวลาคั่นกลางได้ แต่ 자마자คือทันทีไม่มีช่องว่างเลย ส่วน 으면서คือทำสองอย่างพร้อมกัน ลองใช้เวลาดูตารางนี้สักครู่นะคะจะช่วยให้เราจำได้แม่นขึ้นเยอะเลย ก่อนจะไปทดสอบกัน ขอเน้นย้ำข้อควรระวังที่สำคัญที่สุดอีกครั้งนะครับสำหรับ 으면서ประธานต้องเป็นคนเดียวกันเท่านั้น ห้ามใช้ว่า ฉันกินข้าวในขณะที่แม่ดูทีวี แบบนี้ผิดหลักไวยากรณ์นะครับ และอีกจุดที่น่าสนใจคือ 기전에กับ 자마자เป็นสองตัวที่ใช้ง่ายที่สุด เพราะไม่ต้องกังวลเรื่องกฎตัวสะกดเลย สบายมากๆครับ เอาละครับ ถึงเวลาทดสอบความเข้าใจกันแล้ว เราจะลองทำข้อสอบ EPS Topik จริง ๆ กันดูเลย เพื่อจะได้รู้ว่าเราจะนำความรู้ที่ได้เรียนมา ไปประยุกต์ใช้ได้จริง ๆ หรือเปล่า เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ มาดูกัน นี่คือโจทย์ครับ คนแรกถามว่า ยานี้กินเมื่อไหร่ครับ คนที่สองตอบว่า กรุณาทาน อาหาร ในช่องว่างเราควรจะเติมอะไรดีครับ ระหว่าง หนึ่ง 먹은 후에หลังจากกิน สอง 먹기 전에ก่อนกิน สาม 먹을 때ตอนที่กิน หรือ สี่ 먹으면서ขณะที่กิน ลองคิดดูนะครับ ให้เวลา ห้า วินาที และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อ หนึ่ง ครับ 먹은 후에เพราะโดยทั่วไปแล้วยาจะถูกทาน หลังจากที่มื้ออาหารสิ้นสุดลง การใช้ไวยากรณ์ตัวนี้จึงเหมาะสมที่สุด เห็นไหมครับว่าพอเราเข้าใจความหมายที่ถูกต้องและชัดเจนของไวยากรณ์แต่ละตัวเนี่ย มันก็จะช่วยให้เราสื่อสารแล้วก็เข้าใจสถานการณ์ต่างๆ ได้แม่นยำขึ้นเยอะเลย การฝึกฝนแบบนี้บ่อยๆ จะทำให้เราใช้ภาษาเกาหลีได้คล่องแคล่วและเป็นธรรมชาติมากขึ้นแน่นอนครับ หวังว่าการอธิบายนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ